เฮ้ย สวัสดีแม่เฒ่า
สวัสดีครับ
แม่เฒ่าทำอะไรอยู่
อ๋อ ตอนนี้กำลังอุ่นแกงส้มอยู่ครับ
วิธีทำมีอะไรมั่ง
ก็เครื่องแกง แกงส้มอ่ะ
แล้วก็
แกงส้มก็บีบมะนาว น้ำมะนาว
แล้วก็
ปลา
แล้วก็
ตอนนั้นก็ปรุง ก็เพิ่มรสชาติกันไป ถ้าใครจะกินเปรี้ยว หรือว่าเปรี้ยวจัด หรือว่าพอดี
ไม่รู้อะ ว่าแต่ใช้อุณหภูมิไฟที่เท่าไหร่
เอา
ขอไปดูหน่อยนะ
ร้อนสิ เพราะว่าถ้าไม่ร้อนแล้วปลามันไม่สุก
ระดับเท่าไหร่ โอเค ดีมาก ว่าแต่ แม่เฒ่า
ครับ
นี่อาจจะเป็น EP 1 ดังนั้นเดี๋ยวจะมาต่อกันในพาร์ทที่ 2 โอเคนะ
ครับ
เอานี่ทุกคน อันนี้คือพาร์ทแรก เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆ นะครับ มันก็น่าจะมีมาเรื่อยๆ อะ โอ้ ใช่ไหมไก่ ใช่แล้ว กูวิ่งเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ